ข้อคิดหนุนใจ
โดยซินเธีย รัชติ โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ด พระคริสต์สถิตในพวกท่าน อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี ผู้เขียนเล่าว่าวันอาทิตย์นั้นท่านไปรับประทานอาหารเที่ยงกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งกำลังต่อสู้กับโรควิตกกังวลที่เธอกำลังเป็นอยู่ และอาการของมันรุนแรงมากขึ้น จนเธอไม่สามารถมาร่วมนมัสการที่คริสตจักรได้ ตอนนั้นท่านรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือนทูตของพระเยซู ผู้ซึ่งจะนำความรักของพระองค์ไปสู่ผู้หญิงคนนี้ และรับฟังเธอเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงทำ ดูเหมือนว่าการตัดสินใจของเธอในวันเหล่านั้น จะนำพาเธอออกห่างจากสิ่งที่พระเยซูทรงปรารถนาจะมอบให้เธอมากขึ้น ผู้เขียนฟังแล้วก็รู้สึกเสียใจ แต่รู้ว่าความรักของพระเยซูไม่มีวันจะออกห่างจากเธอไปอย่างแน่นอน และผู้เขียนก็จะทำเช่นนั้นต่อเธอด้วย ระหว่างทานอาหาร เธอเล่าบางอย่างให้ผู้เขียนฟัง ซึ่งทำให้ท่านตกใจ แต่สิ่งนั้นก็ทำให้ท่านอธิษฐานเผื่อเธออย่างสุดหัวใจเงียบๆในใจด้วย เธอพูดว่าเธออยากจะเป็นเหมือนผู้เขียน ถึงแม้เธอไม่ได้พูดอย่างนั้นออกมาตรงๆ แต่ผู้เขียนคิดว่าเธอหมายความว่าเธออยากจะมีสิ่งต่างๆที่ผู้เขียนมี ไม่ว่าจะเป็นสันติสุขในจิตใจ ที่จะนำเอาความรู้สึกผิดต่างๆไปวางลงได้ ซึ่งนั่นก็คือที่บ่าของพระเยซู หรือความชื่นชมยินดีที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์รอบตัว อิสรภาพจากความกลัว ความมั่นใจที่ว่าพระเจ้าผู้ทรงรักห่วงใย ผู้ทรงปกป้องและจัดเตรียม โอบอุ้มเธออยู่ในพระหัตถ์ เธอปรารถนาที่จะมีพระเยซูอยู่ในชีวิตของเธอ จริงๆแล้ว สิ่งที่เธอปรารถนานั้นเป็นความจริงได้ พระเยซูทรงอยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเธอเช่นกัน พระองค์ทรงมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอต้องการ หรือที่เธอขาดอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ และทรงปรารถนาที่จะให้ทั้งปวงสิ่งเหล่านั้นแก่เธอ ที่เธอเห็นในตัวผู้เขียนแล้ว ปรารถนาจะมี ไม่ใช่สิ่งที่ผู้เขียนเป็นอยู่ แต่จริงๆแล้ว เธอต้องการพระเยซู คำอธิษฐานที่ผู้เขียนมีให้แก่เธอก็คือ ที่เธอจะเห็นองค์พระเยซู และหยุดต่อต้านความจริงของพระองค์ ผู้เขียนจะอยู่ตรงนี้ อธิษฐานเผื่อเธอ คอยรับฟังเธอ และคอยบอกให้เธอรู้ว่า สิ่งที่เธอแสวงหาจะเป็นของเธอ เพียงแค่เธอขอจากพระองค์ เราจำได้หรือไม่ว่า ใครเป็นคนแรกที่พูดเรื่องพระเยซูให้เราฟัง ลองหาวิธีขอบคุณคนคนนั้นที่นำเรามาสู่พระองค์ ผู้ทรงให้ความชื่นชมยินดี และความหวังแก่ชีวิตเรา
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่